ไปน้องไปจองเดียว
สาว มันก็พอ
เรามาทำเลย
แฟนกันสาวโทรมาทำสีหน้าอูเพราะมันต้องใจแถมเหมาะ ลำบากเหลือแสน ไกลเมียฮักก็พอยังแฟนสุขใจสุดแสนนะจ้าจ้ากับนางกันเบอร์สาวโทรวันไหนเมียอยู่ใกล้ มันแสนสุขใจฟางพบหูมาได้พูดเสียงหวานนะจ้าจ้ากับนางมันก็มีมานมาขวางหูคอ ถ้าเบอร์สาวโทรละเธอเขาโทรกลับ ต้องหาที่รับไกลๆเมียนั้นหนอถ้ามันได้ยินก็แอบฟาดก้านคอ แถมบอกพอจะพอนเล็บใส่เฮาถึงเบอร์เมียโทร
อย่างกับขับได้ป่ะ เอออย่ามากับขับได้ป่ะ
เออได้เมียทำเดียวนี่นี่
ฮะ
ถึงเบอร์เมียโทร
ขายดีล่ะ
โอ้โหมันเศร้า
กำลังขายกำลังออกมาเขาอ่านนั่นกระทงไปเขาอยู่
โดนอีกแล้วเฮา มันเศร้าใจไหมกระแทกถามอีก
ได้เมียทำเดียวอ่ะ
ว่ามึงจะปิกเมื่อ
อ่านแล้วแล้วก็ออกมานี่เลย
ไม่ใช่เสียงใคร
อยากเข้าอยู่ซอซื้อเดี๋ยวบ่ฮู้นี่
เสียงเมียเฮา พอหันเบอร์โทรเฮา
เห็นแล้ว
ก็ไปครับ
ไหนนั่นน่ะล่ะ
กันว่าเขาโทรกลับบรรดาจนอับเฉา
น้องมากะแขกมาด้วยกะ
มันใจแต่ลาที่มันแจ้งดาวบางครั้งบางคราวก็บอกให้ฮับเมีย
นั่งขายกระทงนะ
เบอร์เมียโทร เบอร์เมียโทรโอ้โหมันเศร้าโดนอีกแล้วเอามันเศร้าใจไหมก็แค่ถามอีกว่ามึงจะปิกเมื่อใด ไม่ใช่เสียงใครคือเสียงเมียเฮา ก็หันเบอร์โทร ก็ไปครับกันว่าเขาโทรกลับบรรดาจนอับเฉา มันใจแค่นาที่มันแจ้งดาว
ขายบ่ขายบ่
บางครั้งบางคราวก็บอกให้ฮับเมียเลย